ปึ๊บ โอ้ยมันล้มมันล้มมันล้มบ้าเอ้ยบ้า ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ผมเต้นะครับผมวันนี้ท่านผู้ชมอยู่กับเกมเอ่อโรนินผู้ร้ายในในหัวนะครับท่านผู้ชมหรืออะไรสักอย่างเดียวจำได้ท่านผู้ชม ท่านผู้ชมจากคลิปก่อนนะครับที่เราอัดไปใช่ไหมท่านผู้ชมคลิปนี้ผมก็ท่านผู้ชมดูรูปร่างที่เปลี่ยนไปนะครับท่านผู้ชมจากคลิปก่อนที่เราเป็นและและและดูเหมือนคนจรจัดนะครับแต่เราดูแบบเป็นซามูไรมากขึ้นนะท่านผู้ชมเพราะผมใส่อุปกรณ์เองนะท่านผู้ชม แต่ผมก็ไม่ได้เล่นต่อเลยนะผมแค่เปลี่ยนอุปกรณ์เฉยๆนะครับนี่ครับท่านผู้ชมมันก็จะมีดาบ drop มานะครับนี่ก็จะเป็นดาบเออดาบ ดาบ สองเล่มนะท่านผู้ชมมันก็จะเปลี่ยนนะครับท่านผู้ชมนี่นี่ดาบเก่าเรานะครับ นี่คือดาบใหม่ที่ผมใส่ไปนะครับพายสะพายตรงหลังนะครับ ดาบนี้มันก็มีอัพนะครับผู้ชมให้อัพตรงนี้นะครับแต่ผมเล่นดาบตัวนี้กันนะครับท่านผู้ชมนี่คือน่าจะเป็น skill นะครับท่านผู้ชมเราก็จะเพิ่มได้นะครับโดยใช้อันนี้น่าจะเป็นกล่องครับท่านผู้ชมกล่องสุ่มใช่ไหม อ๋อท่านผู้ชมได้ถ้าใครไม่อยากเสียเงินอะไรก็มาดูโฆษณาแล้วก็สุ่มกล่องได้นะครับท่านผู้ชมตรงนี้นะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเดี๋ยวผมว่าผมมาสุ่มบ้างดีกว่าดูดูแค่ดูโฆษณานะครับโอเคท่านผู้ชมแล้วก็ไปดูบทละครต่อดีกว่าท่านผู้ชมใช่บทละคร <laughs> ก็ถึงฉากที่ห้าแล้วครับท่านผู้ชมมียี่สิบฉากนะครับเดี๋ยวนี้ขอถึงฉากฉากที่ยี่สิบเอ้ยฉากที่สิบเถอะโอเค เกมนี้ค่อนข้างเล่นยากนะครับท่านผู้ชม <laughs> โอเคมันก็จะเรียกความสามารถการเสริมพลังจมโอเคผมเอาไอ้นี่กันผมมาลองของใหม่ดิ โอ้ยมาแล้วมาแล้วปึ๊บปึ๊บปึ๊บเออมาเดี๋ยววะ มาเดี๋ยววะโอ้ดาบดาบนี่น่าจะโอ้ยโอเคได้ได้ดาบปะทะกันนะครับดาบเดี๋ยวปุ้งแล้วมันก็จะปุ๊บเออปุ๊บโอเคดาบนี้ก็ไม่ใช่ความเร็วนะครับเน้นความแบบน่าจะแบบดาบหนักนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะลองเอาดาบคู่มาเล่นดูว่ามันจะเร็วไหมเอ้ยมันจะอันนี้มันหนักแต่เท่จัดเลยว่ะผมโคตรชอบเลยปึ๊บโอเคปึ๊บมา มา มามาเดี๋ยววะหลบไปกันท่าน ปึ๊บโอเค ท่านอยู่เว้ยท่านอยู่เว้ยโรนินผู้นายเงาะข้าคือโรนินอันดับหนึ่งซามูไรเออโอ้ยโอ้ยเอ้ยเราเราเราสวมอุปกรณ์แล้วทำให้เขาตีเข้า การโจมตีถึงชีวิตนะครับความเสียหายจากการติดคริคริคอลเพิ่มขึ้น สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเซ ความเสียหายจากกระบวนท่าเพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมว่าเสริมพลังชีวิตดีกว่าข้าโอเคโอเคเราต้องรีบจัดการโอเคโอเคเพื่อนอุ้ยบายปืนไม่แรงว่ะ ปึ๊บโอเคเราก็กันได้นะครับผู้ชมมาเดี๋ยวว่า โอเคติดแล้วโอเคได้ผู้ชม โอ้เราเปลี่ยนอุปกรณ์ง่ายกันเยอะเลยครับผู้ชมดีว่าเราเรายากเพราะเราไม่เปลี่ยนอุปกรณ์กันก่อนเดี๋ยวเราต้องรีบจัดการไอ้หมอนี่ก่อนเออบายโอเคดาบปะทะกัน เราต้องรีบปึ๊บกันเออไม่ได้หรอกเออมาเดี๋ยววะโอเค กันทันไหมเมื่อกี้ไม่เห็นไม่เห็นว่ะไม่เห็นว่ะเฮ้ยเพื่อนมาเดี๋ยววะ ข้าคือโรนินอันดับหนึ่งในแต่ลาแล้วไอ้หนูใครว่านั่งอยู่นั่นอาจารย์พี่แกแล้วโอเค เจอพี่คนเดิมนะครับจากที่เราสู้กันก่อนนะครับ โอเคมันมาแล้วมันมาแล้วตอนนี้โอ้ยภาคนี้มันแรงจัดท่านผู้ชม โอเคเราต้องยำแพะยำแพะกันกันโอ้ย โอ้ยขออภัยกับเสียงรบกวนด้วยนะครับผมโอเคชนะท่านผู้ชมว่าแต่ใครไว้พี่คนเนี้ย โอเคมาแล้วท่านผู้ชมศัตรูเหรอ อ๋อ คนวงจรปิดใบหน้านะครับนั่นจะดาบโอ้ยโอ้ยโอ้ยชมเราได้ skill นะท่านผู้ชม ดาบอายพิษเพิ่มให้ ทำให้ศัตรูติดพิษสร้างความเสียหายต่อเนื่องแล้วลดพลังโจมตี ว่าเราเอาเอไออุทิศตัวดีกว่าท่านผู้ชม ฉากที่หก โอเคโอเคโอ้ยบาย ปึ๊บโอเคเราไม่ผ่านด่านนี้ใช่ไหมครั้งก่อนอะบายเอ้ยใช่ไหมละ เอ้ยบายกำท่านผู้ชม ปึ๊บปึ๊บเออโอเคโอเคโอเคไม่เอ้ยตีหนักโอ้ยไม่ไม่ไม่ ไปแล้ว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 โอ้ย กันกันก่อนกันก่อน เออ เอ้ยบายเอ้ยถอยถอยถอยท่านผมไม่ทำคิดแตกนะท่านผู้ชมโอ้ย เดือดจัดบอกเลยเราต้องระวังที่สุดโอ้ยผู้ชมเราจะล้มแล้วใช่ไหมเราผู้ชมอ้อตายก็ตายแม่งเอ้ยตาย เราตายฉากที่หกท่านผู้ชมแม่งเอ้ยจะชนะอยู่แล้วท่านผู้ชม โคตรบ้าเลยว่ะ เกือบชนะแล้วเมื่อกี้ ผมว่าเราต้อง อัพอุปกรณ์ท่านผู้ชมอัปเกรดเอออย่าว่าเอาอีกอีกอัปเกรดอัพอีกอัพอีกเอออัพแล้วก็มาต่อจาก ปึ๊บโอเคแล้วก็เล่นมาถึงด่านด่านฉากที่ห้าแล้วครับผู้ชม ปึ๊บเดี๋ยวเราการก่อนผู้ชมแล้วก็เจอกันนายคนนี้อีกอีกครั้งแล้วนะครับท่านผู้ชม โอ้ยเขาไปกระเสียรถด้วยนะ ครับโอ้ มาไงมาเอ้ย มาเอ้ยปึ๊บการกันปึ๊บโอเค มาผมเริ่มผิวแล้วว่ะท่านผู้ชมโอ้ ล้มล้อมนะครับท่านผู้ชมง่ายๆนะครับ โอเคเราได้พลังจากเธอคนนี้ไหม สาวบริสุทธิ์แห่งสารศักดิ์สิทธิ์นะครับเครื่องรางที่กำลังลุกโพลงพลังโจมตีเพิ่มขึ้น หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเอ้ยเมื่อศัตรูทั้งหมดบนสนามรบได้ถูกกำจัดการให้พรจากมังกรขาวนะครับ ความเร็วในการโจมตีเพิ่มขึ้น แปดเปอร์เซ็นต์ สูงสุดสามครั้งเมื่อศัตรูทั้งหมดบนสนามรบได้ถูกกำจัดโดยที่คุณไม่ได้รับความเสียหายโอ้ย ว่าเอาเป็นอันนี้กันนะผู้ชมอันแรกแล้วกัน โอเคผ่านได้ได้ผู้ชมเราต้อง สักทีสักทีหรอวะโอเคโอเคปึ๊บโอเค มาโอเคเราจากตรงนี้ได้ไงล้อมผู้ชม ง่ายๆว่ะปึ๊บ โอเคการได้มาดิวะ มาดิวะปึ๊บโอเคมามาไว้ไว้ไว้โอเคโอ้โห ทำไมมันง่ายจังวะเขาเนี่ยผมไปอัพแต่ผมไปอัพอุปกรณ์มานะครับผู้ชมมาเลยไม่ยากขนาดนั้นนะขอเพิ่มพลังโจมตีด้วยกันนะครับ มาละ จากที่เจ็ดปึ๊บโอเคโอเคโอเคบาย ปึ๊บ โอเคกันได้กันทัน กันได้ว่ะเฮ้ยมา ปึ๊บโอเค โอเค มาดิสัตว์ มาดิฟัดโอ้ยแม่งล้มเลยผู้ชมที่หมายแล้ว โอ้ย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 แม่งเคียนบังอาจ บังอาจนักเออบังอาจทำข้านะไอ้พวกลูกกระจอกทั้งหลายฉากที่แปดนะครับผู้ชมเรามา ไกลกว่าเดิมเยอะ มาเดี๋ยววะ ปึ๊บโอเคกันได้โอ้ยผู้ชมชิบหายแล้วเราต้องห้ามกันเพราะว่าเราล้มแน่นอนคราวนี้โอ้ยล้มแล้วผู้ชมชิบหายชิบหายชิบหาย เอาแล้ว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 เออใครเขาช่วยที่เองไม่ตี เพราะมันง่ายเกินไปใช่ไหมที่ โดนฟันนะเฮ้ยปึ๊บโอเคโอ้โหอะไรวะเมื่อกี้เนี่ย ว้าว สุดจัด โอเคเราเพิ่มพลังชีวิตไปนะครับผู้ชม เข้ามาวะเข้ามาเดี๋ยววะเข้ามาเดี๋ยวปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ เอาโอ้โหล้มเลยผู้ชมแม่งโอ้โหแรงจัดแม่งฟาดเราเที่ยงเสร็จแล้วล้มเลยวะปึ๊บ โอ้ยมันล้มมันล้มมันล้มบ้าเอ้ยบ้าเอ้ย มันล้มมาที่มาแล้วมาแล้วโอ้โหมึงโอ้โหแพ้เถอะพี่ตายเถอะไอ้เหี้ย กูตายดีกว่ามั้งขนาดนี้แล้วเนี่ยไอ้สัตว์เอ้ย โอ้ยไม่ไม่ไหวผู้ชม เอ็งบ้าหรือเปล่า ไม่ลุมกว่านี้ใครจะไปชนะได้พี่ พี่เล่นขนาดนี้ ผมยอมแพ้ดีกว่าอะไรวะ โอ้ยเดี๋ยวของโอ้ยเดี๋ยวของเยอะมากคุณผู้ชมเราต้องเลือกเหรอ การเลือกอาวุธชั้นยอดดาบของสุราดาบคู่ลมหมุนดาบจันเซี่ยวเราเป็นดาบนี้กันเพราะเราได้แล้วครับตัวนี้ โอเค โอ้ยแรงแรงคุณผู้ชมเราได้ดาบไหม โอเคท่านผู้ชมคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับท่านผู้ชมถ้าชอบกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับท่านผู้ชม ไว้ไว้เจอคลิปหน้าท่านผู้ชมครับพูดอะไรงงๆหรือหรือพูดอะไรไม่รู้เรื่องมั่งขออภัยด้วยนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าจะพัฒนาไปนะครับท่านผู้ชมงั้นไปเจอคลิปหน้าท่านผู้ชมที่ see you again เจอกันคลิปหน้าครับผม เจอกันครับชมเดี๋ยวคลิปหน้าทำอะไรก็ฝากติดตามด้วยนะครับเจอกันครับผม ไป